ช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพก็จะทำให้ต้นพืชเนี่ยสามารถทานความร้อน แล้วก็อุณหภูมิต่างๆที่เปลี่ยนไปพวกโรคแมลงก็ น้อยลงเห็นได้ชัด
อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
สวัสดีครับผมคุณประพันธ์กระทูพัฒน์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ชมรมสื่อมวลชนสายวิจัยและพัฒนาการเกษตรแบบได้ผลดีนะฮะ <coughs> วันนี้จะมาแนะนำสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ อาร์ แอนด์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็งานดีของดร.กร สุขเกษม Kasetsart Bangkhen นะฮะก็เป็นกำลังที่ ได้รับความนิยมมากๆ ก็เบอร์ของผมเบอร์โทรศัพท์ถ้าติดต่อ มาก็เบอร์ ศูนย์หกห้า สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็ ช่วงนี้ จะมีปัญหาเรื่องฝนขาดช่วง นะครับฝนขาดช่วงก็ที่เพื่อนๆสมาชิกที่ภาคอีสาน บุรีรัมย์เลย บุรีรัมย์มีเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านก็แจ้งข่าวมาว่า เกิดปัญหาแล้ง ฝนขาดช่วงแล้วก็ข้าวเสียหายกันมากทีนี้หลายๆคนก็ได้นำตัวนี้ อาร์ แอนด์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ยไปใช้กับข้าวเนาะก็ที่สุรินทร์ก็มีที่สุรินทร์ก็มีบางคนก็พอมีน้ำก็น่าจะผ่านแต่หลายๆท่านก็ประสบปัญหาภัยแล้งแต่ว่าตัวนี้ก็ได้ช่วย ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม ผลผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพก็จะทำให้ต้นพืชเนี่ยสามารถทานความร้อน แล้วก็อุณหภูมิต่างๆที่เปลี่ยนไป พวกโรคแมลงก็ น้อยลงเห็นได้ชัดกขสี่หนึ่งข้าวของแม่สะอิ่ง ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะ ใกล้เกี่ยวละ ก็ ดูชมกัน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง โอเคเก็บข้อมูลไว้ให้ดู นะครับแล้วเดี๋ยวรายงานผล นะ โอเคครับที่สำคัญเลยสุขภาพสุขภาพร่างกายของเอ่อตัวผู้ใช้ภายในครอบครัวเนี่ยจะห่างไกลจาก พวกสารพิษสารเคมีตกค้างต่างๆที่ใช้ใน การเกษตร นะครับผมก็ใน ฐานะที่เป็นเป็นตัวแทนของ อาร์ แอนด์ ดี สองห้าหนึ่ง อยู่ในภาคปฏิบัติภาคสนามทั่วๆไปนะก็ ใช้ได้กับหลายๆพืชบางบางท่านก็สงสัยว่าใช้กับต้นอะไรได้บ้างนะครับก็ พืชไร่พืชสวนนาข้าวสัตว์น้ำก็ใช้ได้อย่าง มีสมาชิกอยู่ที่ บางปลาม้า บางปลาม้าที่สุพรรณบุรีผมก็เอาตัวนี้ไปแนะนำส่งเสริมเกี่ยวกับกุ้งกุ้งขาวเวนาไมและกุ้งกุ้งแม่น้ำเขาจะเลี้ยงปนกันในบ่อก็อยู่ร้อยไร่ก็ได้ผลดี นะครับได้ผลดีใช้ง่ายๆเราก็สเปรย์ลงไปบนผิวน้ำนะครับเนี่ยจะเลี้ยงปลาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์น้ำอะไรง่ายๆนะครับก็จะเพิ่มการทำงานทันทำงานได้ทันทีไม่ต้องรอนานเห็นเห็นผลเลยก็คือจะเพิ่มออกซิเจนทันทีเลยนะครับลงไปบนผิวน้ำนะก็เหมาะกับกุ้งและปลามากที่สุดเลยเพราะว่ากุ้งก็ค่อนข้างจะ เลี้ยงยาก นะครับกับพืชต่างๆเช่นทุเรียนเช่น ผลไม้แก้วมังกรอะไรต่างๆตอนนี้แก้วมังกรเพื่อนสมาชิกของผมก็ ส่งข้อมูลมาที่สระบุรีนะแล้วก็ในในหลายๆจังหวัดก็ ความชื้นมันสูง มีปัญหากันแล้วก็พืชก็เริ่มเริ่มที่จะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ไม่ดีผิวไม่สวยใบมีปัญหาแต่ ผมก็ได้บอกไว้แล้วว่าให้ใช้ตัวนี้เป็นสม่ำเสมอ อัตราการใช้ก็ ห้าซีซี น้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง ในช่วงที่มีปัญหาโรคและแมลงเข้าก็จะให้ใช้ ห้า วัน ห้า วันลดลงมาทีหน่อยนะครับ ก็ <coughs> ฝากไว้ งานวิจัยดีๆอย่างนี้ นะครับสามารถ เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และก็เพิ่มคุณเพิ่มคุณภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผล <coughs> ข้าวหรือผักผลไม้ต่างๆนะครับก็ตอนนี้ก็ฟ้าทลายโจรตัวหนึ่งก็ใช้ได้ดียกตัวอย่างเลยตัวนี้ก็ <coughs> เพาะตั้งแต่เมล็ด ฟ้าทลายโจรนะเพาะตั้งแต่เมล็ดเพาะในถาดหลุมจิ๋วๆไม่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยนอกจาก อาร์ แอนด์ ดี ตัวเดียวที่เห็นอยู่นี่ก็ประมาณสักประมาณเอ่อ เกือบเดือนแล้วจากเพาะเม็ดจิ๋วๆนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเราก็ไล่เปลี่ยนกระถางมาฟ้าทลายโจร โอเค บางคนก็ ถามว่านี่อะไร เป็น ข้าวโพด อ่าสายพันธุ์ฮอกไกโดเนาะเราเราพยายาม จะสาธิตแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ได้เห็นว่าเออถ้าไม่มีที่เป็นไร่ อยู่มีพื้นที่เล็กๆบ้านเดี่ยวบ้านจัดสรรหรือคอนโดอะไรครับปลูกผักได้ไหมปลูกผลไม้ก็ได้กินพื้นที่ไม่มากปลูกในถุงเลยในหลายๆตัวเราก็ปลูกในถุงเมลอนเอ่อต่างๆ ผักผักกูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ท้ายนี้ผมขอฝากงานวิจัยตัวนี้ไว้ ถ้า ท่านใด ยังลังเลสงสัยโทรมาปรึกษา กันได้ผมคุณประพันธ์ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับโทรมาแล้วก็จะได้อะไรดีๆกลับไปมากกว่าที่คิด ครับวันนี้ขอรบกวนเท่านี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา